สบายดีทุกคนอันนี้ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์เนาะตอนแรงวันศุกร์ก็คือบูมีเวลาอับลงข่าวิยาอันนี้กําลังไปล้างรถเนาะมากับไอด์ไพร์สองคนบึงแต่บึงตะแวนรถคือขอวเอมปืนขี้ฝุ่นจับเนาะเพราะว่าบูได้ล้างเป็นทิศสองทิศแล้วนะอันนี้ก็คือมาฮอดบอลล้างรถล,ลนะเนาะก็คือนางทาประมาณสามสี่สิบนาทีนี่แหละก็แล้วลนะเพราะว่ามาถึกตอนแล้วก็ฮอดคิวล้างเลยนะอันนี้ก็คือกําลังล้างอยู่เนาะก็คือ อันนี้หลังจากที่วา้างรถแล้วนะเขากกำลังจะไปตลาดแลงตลาดขายของกินสุกนั่นแหละคือดุดนละบได้ดมาน้ากันเนาะอันนี้ก็พอดีผ่านทางผ่านทางนี้พอดีเนาะก็เลยถ่า,ายเนี่ยจัหน่อยเพราะว่าโบโบอิลีโบได้มาทางนี้เนาะเพราะว่ามันคนละฟ้ากับนเลยนะบอิลีกับโบได้ผ่านทางนี้นันก็คือสถานีรถไฟของเมืองมาลัางเนาะอันนี้กํกาลังไปตลาดเนาะก็คือมาฮอดแล้วตลาดก,ก็แถวแถวใกล้บ้านนั่นแหละจากเงนั้นก็ประมาณห้าห้าหกนาทีก็ฮอดละ อันนี้แมนตลาดแรงเนาะที่จริงมือนี้หันเป็นวันศุกร์ละคนบบหลายคนหน่อยหลนนี้เขาจะห้องขนมอย่างบุลและลืมละเอ้ยพรยอยากเอ้ยพรายกะลยมาสั่งค่ะเจ้าห็นให้ นี่ก็พอดีมาเห็นห้าเขาเจ้าขายเต้าหู้กินจะร้อนประมาณนี้แหละซื้อเนาะเอ๋ไพาบอกว่าอยากลองกินเบิงอยู่มาล้างเพราะว่าบุญรีมันบ่ค่อยเห็นขายอยู่มาล้างะนะมันมียาอยู่น่าจะอยู่จกยอดหรือว่าบันนุ่งอย่างจางอยางลยรโมเนจ่ใจเนอลืมอน,นี้เต้าหู้นั่นหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เนาะและนี้ก็คือเขาเจ้าจะใส่จะมีหมักเพ็ดมีเกลือมีน้ำตาลแล้วก็หัวหัวพักบัวขาวเอยหัวพักบัวแล้วก็หัวบัวแดงแล้วก็หัวกะทิมเนะเออ เจ้าก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะคุกคะเจ้าก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะหน้าตาคุกคะเจ้านะแล้วก็จะใส่น้ําตาลอันนี้คือน้ําตาลต้มน้ําตาลน้ําตาลมะพร้าว่ีร้านดำๆกี้แฮนแม้นทเกิดจับเข้าวหองนะหรือว่าบ้านเราเน่าจะเมนซิอิวานบอกบนใจคือกันเนาะแล้วเจะาก็ตัดนี่ใส่แบบนี้เลยเนาะตัดแตงโมใส่แบบนี้เลยคือรสชาติมันก็จะออกเผ็ิดจะออกเผ็ดหวานละ เ,เ็ดหวานประมาณนี้แหละเนาะก็คือแซบยูถ้าสมมติว่าเป็นเจลแบบนี้คล้ายๆกับเจลบ้านฮอเลยนะถ้าสมมติว่าขาเจ้าอันเฮ็ดเป็นหวานๆนะค่อยกับบุคอยมากนะเพราะว่าอาหารอินโดนนะคะเจ้าจะกินเผ็ดแล้วก็หวานที่น่ะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นแบบนี้ก็คือ,อกินได้อยู่เดี๋ยวเรามาซิมกันเลยเนาะจอกหนึ่งกับประมาณขาเจ้าจะใส่จอดแบบนี้เนาะสิบพันรูเปียนี่ได้ละเนาะเดี๋ยวเรามาลองซิมกันเลยอันนี้คือเกยภไพเนาะ เราบอกว่าให้เราซีมก่อนเราบอกว่าเออเซฟแล้วเราบอกให้ค่อยซีมเนาะคอยบอกว่ามันมันเ็ดเพราะว่าค่อยตั้งแต่สวยมาบูม,มีอย่างตกท้องเลยออกหอนท้อง,องเลยบอกว่ามันเ็ดหลังจากนั้นเรากรยางมาเจอฮันนี้เนะาะฮานทักใส่แขนก็จะจะแทกใส่แขนแทกแขนเขาเลยแล้วก็ทักให้กับบอลเลยนะเออละเจ้าของหานนทันลมดีดีส่วนลมจนว่าทักใส่แขนให้แล้วกับส0สิบนาที เราบอกว่าเรามาจากกาลิมันตันนียังประมาณมานี้เราก็สอบถาวเลยว่าเป็นอย่างคือมาอยู่นี่มาได้เนี่ยไหนยังนี่ยดีแล้วแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ได้ไพสร้างเนาะคอยหันบอมักใส่